บัดนี้เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นวันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด <coughs> บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจธัมเวชิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสกัญจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธมนุสิยาปชายะ ทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายัง รัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมะตังปณีตังยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัต สมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัตตา จัตตาริเอตานิยุคา นิหนติ เตยัคขิเนยะสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนะสาทัตเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมะตังวิไคหะ ลัทธามุนามุทานิพุติงพุชฌมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยะทินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตหิอสัมปกัมปิโย จถูปะมังสปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิ เต โหนติ ภุสัมปะมัตตา นะเต ภะวัง อัตถะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สหาวสทัสสนะ สัมปทายะ ตะยัสสุธัมมาชยิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยทัตถิกิญจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจาภิฐานานิอภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินยากินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิช ทายะอภัพพตาทิฏฐปะ ทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยถาพุสิตักเค คิมหานะมาเสปทะมัสมิงคิมเห ตถูปะมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโลวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตายติเกภวัสมิง เตขีนาขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติทิยายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปุชิตัง พุทธังนะ นัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิยา ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสาปุชิตังธัมมังนัมสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปุชิตัง สังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตรบทย่อ สัพพโรคะวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวระมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิคายุโกภวะ อภิวาทนะสี ลิสสะ นิจจัง วุฑฒา ปะจายะโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยาย ปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คะยายังวิหรติ ขยาสีเสสัตถิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะโข ภควา ภิกขุอมันเตสิ สัพพัง ภิกขเว อาทิตตัง กิญจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุง ภิกขเว อาทิตตัง รูปา อาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินาโทสะคินาโมหคินา อาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ โสตังอาทิตตัง สัทธาทิตตา โสตวิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ฆานังอาทิตตัง คันธาทิตตา ฆานะวิญญาณังอาทิตตัง ฆานะสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิตัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะคินาโทสะคินาโทหคินาอาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ชีวหาทิตตารสาทิตตา ชีวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชีวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง ชีวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินาโทสักขินาโมหคินา อาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ กายโยทิตโตโผฏฐัพพาทิตตา กายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิตัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสักขินาโมหคินาอาทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อทิตตันติวทามิ มโนทิตโตธัมมาทิตตามโนวิญญาณังอทิตตังมโนสัมผัส โสทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวา อริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินตติรูเปสุปิ นิพพินตติจักขุวิญญาเนปินิพพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ โลตัสมิงปินิพพินตติสัทเทสุปินิพพินตติโสตวิญญาเนปินิพพินตติโสตสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ ฆานัง ฆานัสมิงปินิพพินตติคันเทสุปินิพพินตติฆานะวิญญาเนปินิพพินตติฆานะสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ ชีวหายะ ปินิพพินตติระเสสุปินิพพินตติชีววิญญาเนปินิพพินตติชีวหาสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ กายสมิงปินิพพินตติโพธัพเพสุปินิพพินตติกายวิญญาเนปินิพพินตติกายสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ มนัสมิงปินิพพินตติธัมเมสุปินิพพินตติมโนวิญญาเนปินิพพินตติมโนสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะ ระมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณัง โหติขีนาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรัง อิทธัตตายาติปชานาตีติ อิธมะโวจะภควาอันตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงพัญญามาเน ตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะ อสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควา พารณสิยังวิหรติ อิสิปตเน มิคทาเยตตระโขภควาปัจจวัคคิเย ภิกขุอมันเตอมันมาเตสิ รูปังภิกขเวนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเว อัตตาภวิสสะนะยิทังเวทนาอภาทายะ สังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเว เวทนานัตตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสสะ นะยิทังสัญญาภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโข ภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาภาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสันสังสุ นะยิทังสังขาราภาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยสมาจักโขภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราภาทายะ สังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเว อัตตาภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายะ สังวัตตินะจะลัพพติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจัง วาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวา อนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ปะยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคะตะปัจจุปันนังอายตังวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถปัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอายตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวา สัมภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอายตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะ เมโสอตาติอเว เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถปัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปันนาอายตาพหิ วาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอตาติอเวมะเตอเวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตถพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อัญญตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหะมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินตติ เวทนายะปินิพพินตติ สัญญายะปินิพพินตติ สังขา เรสุปินิพพินตติ วิญญาณสมิงปินิพพินตติ นิพพินทัง วิรัชติวิราคะ วิมุตจติวิมุตตะตัสสมิง วิมุตตมิตีติญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพรหมจาริยังกตังกรณียัง นาปะรังอัฏฐตายาติปชานาตีติ อิธมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุง อิสมะอิส อิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุทาอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิ วิมุตจิงสูติ